รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพ เมื่อเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่น้อยไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันน้อยทำให้มีอาการผิดปกติ เช่น ติดเชื้อ เนื้องอก มะเร็ง เมื่อทำหน้าที่มากไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันมากเกิน ทำให้เกิดอาการเสื่อมและทำร้ายตัวเอง ดังนั้น เราจะมีสุขภาพที่ดีและปราศจากโรคทั้งหลายได้ ก็ด้วยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล หรือมีภูมิสมดุล นักวิจัยตามธรรมชาติ การสร้างภูมิสมดุลเช่นนี้มีประสิทธิภาพสูง ปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียง ถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ นักวิจัยมีความภาคภูมิใจ และปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้ เป็นมรดกของคนไทยในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไป วิธีการที่เราพูดถึง เราไม่ได้ไปกระตุ้น เราไม่ได้ไปจัดการกับเซลล์มะเร็งโดยตรง สิ่งที่เราใช้ เราใช้สารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก ปลอดภัยไหม
ปลอดภัยค่ะ เป็นสารสกัดธรรมชาติเลย
เราพูดมาตลอดใช่ครับพร้อมกับธรรมชาติเรากินไปแล้วหลายชั่วคน แต่เราก็จะมีความสามารถในการจัดการกับเซลล์มะเร็ง
ค่ะ อืม
ด้วยตัวเราเองนะฮะจากการที่เรากระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือมิติใหม่
อืม
มิติใหม่ของการดูแลอาการผิดปกติร่างกายจากการที่มีภูมิคุ้มกันน้อย แล้วก็ติดเชื้อราง่าย ติดเชื้อแบคทีเรียง่าย ไวรัสง่าย มะเร็งง่ายนะครับ
ค่ะ
นอกจากเชื้อต่างๆเหล่านี้ ซิส ช็อกโกแลตซิส
อ๋อ
เนื้องอก เหล่านี้ก็คือสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย
ค่ะ
มันไม่เคยมีอยู่ในร่างกายของเราตอนเราเกิดมา
อืม
มันมีการพัฒนายังไงก็แล้วแต่จนกระทั่งเซลล์ซึ่งในร่างกายเราเนี่ยมันกลายเป็นเซลล์ผิดปกติ เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตที่เรากระตุ้นเนี่ยมันมีหน้าที่ตรงนั้นแหละ
ค่ะ
จัดการกับอะไรที่ไม่ผิดปกติที่ผิดปกติ เพราะฉะนั้นก็อย่าได้แปลกใจครับ คนที่เป็นซิสช็อกโกแลตซิสแปดเซนหกเซน
อืม
สี่ห้าเดือนก็ก็หายไปเลย เพราะฉะนั้น ผมก็อยากให้ท่านผู้ชม ภูมิใจกับเรานะฮะ เราเป็นคนไทยนะครับ เราทำตรงนี้ได้ ทำตรงนี้ได้ได้ก่อนนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกนะครับ เราก็ทำได้ง่ายๆครับ จากการที่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติบ้านเราแหละ สารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผมก็อยากจะเรียนว่า ท่านทั้งหลายถ้ามีปัญหาเหล่านี้นะครับ เลือกวิธีการนี้นะครับ วิธีการที่ผมสามารถยืนยันได้ว่าปลอด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพ เมื่อเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่น้อยไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันน้อยทำให้มีอาการผิดปกติ เช่น ติดเชื้อ เนื้องอก มะเร็ง เมื่อทำหน้าที่มากไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันมากเกิน ทำให้เกิดอาการเสื่อมและทำร้ายตัวเอง ดังนั้น เราจะมีสุขภาพที่ดีและปราศจากโรคทั้งหลายได้ ก็ด้วยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล หรือมีภูมิสมดุล นักวิจัย Operation บิม ได้สกัดสารที่มีผลต่อการทำงานของเม็ดเลือดขาวจากมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก แล้วใช้เสริมประสิทธิภาพกันเพื่อสร้างภูมิสมดุลในผู้มีอาการผิดปกติกลับสู่สภาพปกติได้ตามธรรมชาติ การสร้างภูมิสมดุลเช่นนี้มีประสิทธิภาพสูง ปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียง ถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ นักวิจัยมีความภาคภูมิใจและปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้เป็นมรดกของคนไทยในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไป
กระดูกข้อต่อทั้งหลายเนี่ยจะมีหมอนรองกระดูกหมดตั้งไม่ว่าจะเป็นข้อนิ้วมือนิ้วเท้าข้อสันหลัง
ค่ะ
ข้อหัวไหล่ข้อศอกข้อสะโพกมีหมดนะคะมันบางลงเมื่อไหร่เราก็จะเริ่มได้ยินเสียงที่เราจะได้ยินชัดเจนก็คือที่ข้อเข่า
อืม
เวลาขยับข้อมันจะมีเสียงดังกรอบแกรบกรอบแกรบ
อืม ค่ะ
นะคะโดยปกติแล้วถ้ามีอาการเจ็บปวดหรืออาการอักเสบหมอก็จะให้รับประทานยาแก้ปวดยาแก้อักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ก่อนนะคะ
อ๋อค่ะ
นอกจากนั้นก็อาจจะให้สารชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่ากลูโคซามีนซัลเฟตเข้าไปเพื่อเป็นให้สารหล่อลื่นต่อข้อข้อก็จะขยับได้ดีขึ้น
อืม
นะคะแล้วก็อาจจะมีสารบางตัวเป็นไดอะซีรีนซึ่งจะช่วยในการเสริมสร้างข้อได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันก็มีฤทธิ์ข้างเคียงที่ว่าทานแล้วก็จะถ่ายเหลวอันนี้คนก็จะเป็นกันเยอะนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าข้อมันเสื่อมจนหมดแล้วสภาพใช้ไม่ได้แล้วนะคะ
ค่ะ คือถึงขั้นเดินไม่ได้แบบนี้ใช่ไหมคะ
อาจจะเดินไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยหมอก็อาจจะผ่าตัด
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการภูมิสมดุลกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปัญหาสุขภาพที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ก็คือเรื่องของข้อเสื่อมนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะปลานั่งอยู่กับผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านนะคะ ท่านแรกรองศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงอำไพปั้นทองนะคะ และก็ศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรานะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าปาสวัสดีครับท่านครับ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องเรียนถามอาจารย์ก่อนนะคะ เรื่องของสาเหตุค่ะ อาจารย์ของการเกิดปัญหาข้อเสื่อมค่ะ ว่าเกิดจากอะไรคะ
ค่ะส่วนใหญ่ข้อเสื่อมก็จะเกิดการเสื่อมตามอายุนะคะอันนี้เราจะพบเสมอว่าพออายุสูงขึ้นข้อก็จะเริ่มเสื่อมคืออวัยวะอื่นๆมันก็เสื่อมด้วยนะคะแต่ข้อเสื่อมนี่มันจะเจอ
ค่ะ
บ่อยมากนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ข้อได้รับบาดเจ็บอย่างเช่นนักกีฬายกตัวอย่างง่ายๆก็พวกนักกีฬานักบอลก็อาจจะข้อเข่า
อ่า
ข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเสื่อม
ค่ะ
ถ้าเรานับถึงผู้สูงอายุที่เสื่อม อันนี้ก็จะมีค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะเพราะว่าเสื่อมไปตามอายุ ก็ในเมืองไทย ก็จะมีประมาณแปดล้านคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โอ้โหเยอะมากนะคะอาจารย์
แล้วก็แล้วก็เห็นบอกว่าผู้หญิงอ่อนแอกว่าผู้ชายใช่ไหม
คือผู้หญิงเนี่ยเนื่องจากมันมีฮอร์โมนเพศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืมค่ะ
นะ ก็ผู้หญิงก็จะเป็นเยอะมากกว่าผู้ชาย แต่ยังไงก็ตามเรื่องข้อเสื่อมเนี่ยบางทีมันก็เขาบอกอาจมีกรรมพันธุ์ด้วยก็ได้นะฮะ
อ๋อค่ะ
ข้อเสื่อมเนี่ยเรา มักจะเจอที่ข้อเข่ามากกว่าเพราะว่าข้อเข่าเป็นข้อที่รับน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเจอทั้งข้อเข่าและข้อสะโพกก็อาจจะมีอาการเจ็บปวด
อืม
ที่ข้อเข่าหรือข้อสะโพกแต่ว่าเรื่องข้อเสื่อมเนี่ยบางรายอาจจะไม่มีอาการเจ็บปวดเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าจะไม่รู้เลยจนกระทั่งกระดูกมันบางแล้วก็กระดูกแข็งเนี่ยมาเจอกันเออที่เราพูดถึงข้อเสื่อมนี่มันไม่ใช่กระดูกแข็งนะคะ
ค่ะ
มันเป็นกระดูกอ่อนหรือที่เราเรียกว่ากระดูกผิวข้อ
อืม
ที่มันทำหน้าที่ห่อหุ้มข้อที่จะมาชนกันนั่นเอาไว้
ค่ะ
ทำหน้าที่เป็นหมอนรองกระดูก
อ๋อค่ะ
ซึ่งกระดูกข้อต่อทั้งหลายเนี่ยจะมีหมอนรองกระดูกหมดตั้งไม่ว่าจะเป็นข้อนิ้วมือนิ้วเท้าข้อสันหลัง
ค่ะ
ข้อเอ่อหัวไหล่ข้อศอกข้อสะโพกมีหมดนะคะมันบางลงเมื่อไหร่เราก็จะเริ่มได้ยินเสียงที่เราจะได้ยินชัดเจนก็คือที่ข้อเข่า
อืม
เวลาขยับข้อมันจะมีเสียงดังกรอบแกรบกรอบแกรบ
อืมค่ะ
นะฮะแต่บางคนอาจจะเจอข้ออื่นด้วยก็ได้ฮะบางคนพลิกข้อมือก็เสียงดังกรอบนะฮะ
อืมค่ะ
โดยปกติแล้วถ้ามีอาการเจ็บปวดหรืออาการอักเสบ หมอก็จะให้รับประทานยาแก้ปวดยาแก้อักเสบ
อืม
ที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ก่อนนะฮะ
อ๋อค่ะ
นอกจากนั้นก็อาจจะให้ สารชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่ากลูโคซามีนซัลเฟตเข้าไปเพื่อ เป็นให้สารหล่อลื่นต่อข้อข้อก็จะขยับได้ดีขึ้น
อืม
นะฮะแล้วก็อาจจะมีสารบางตัว เป็นไดอะซีรีนซึ่งจะช่วยในการเสริมสร้างข้อได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันก็มีฤทธิ์ข้างเคียงที่ว่าทานแล้วก็จะถ่ายเหลวอันนี้คนก็จะเป็นกันเยอะนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าสมมุติว่าข้อมันเสื่อมจนหมดแล้วสภาพใช้ไม่ได้แล้วนะคะ
ค่ะ คือถึงขั้นเดินไม่ได้แบบนี้ใช่ไหมคะ
อาจจะเดินไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยหมอก็อาจจะผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าให้
ค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายก็สูงมากใช่ไหมคะอาจารย์
ก็คงสูงอะฮะถ้าผ่าตัดเนี่ยก็คงไม่ต่ำแสนนะนะค่ะ
อืม อืมมาพูดถึงเรื่องของงาน
นะครับจะรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องอาการที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องข้อเข่าเสื่อมค่อนข้างจะเยอะพบว่าไอสารสกัดจากมังคุดของเราที่
ค่ะ
จี เอ็ม ที เอ็ม วันเนี่ยมันไม่ได้ไปลดอาการปวด โดยตรง
ค่ะ
ตรงกันข้ามมันไปทำงานกับเม็ดเลือดขาวนะซึ่งหลั่งสารออกมาจากเม็ดเลือดขาว แล้วก็ไปทำให้เกิดอาการอักเสบตรงนั้นนะครับเรารู้อยู่ว่า
อ๋อ
ร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวจำนวนมากเลย สองหมื่น ล้านถึงถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดเป็นกองทัพที่ใหญ่มากในร่างกายของเรานะฮะแล้วทำไมธรรมชาติสร้างมา ธรรมชาติสร้างมาก็ดูแลเพื่อให้ดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุล แล้วเราก็รู้อยู่ว่าถ้าร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันสมดุลแล้วเราจะไม่เป็นไม่เป็นโรคอะไรเลย ข้อเข่าอักเสบไม่คงอาจจะเกิดขึ้นจากการที่เรามีภูมิคุ้มกันไม่สมดุลอาจจะเกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวหลั่งสารบางตัวเยอะเกินไปบางตัวน้อยลงไปหรือเปล่านะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำให้มีอาการอักเสบเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นก็เราก็มีความจำเป็นว่าเราต้องมีการพัฒนาสูตรนะซึ่งเกิดขึ้นจาก จี เอ็ม วัน ของเราเนี่ยให้ไปดูแลอาการเหล่านี้โดยการไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว
ค่ะ
ให้สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมาซะ
อืม
ไอ้ตัวอื่นที่มาเสริมกันมันแต่ละตัวมันก็เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเพราะก็เกิดจากอาหารที่เรากินมานะ
ค่ะ อืม
มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกเรากินมาเล่าหลายชั่วคนมันไม่มีปัญหาเลยนะ
อืม
เมื่อทำเสร็จตรงนั้นแล้วเราก็เอาไปทดสอบกับอาสาสมัครเป็นศูนย์วิทยาที่เชียงใหม่ก็ทดสอบภูมิคุ้มกันว่าสารที่เราแคปซูลที่เราให้ใช้เนี่ยมันไปทำงานกับเม็ดเลือดขาวอย่างไร เมื่อกี้นะเราอาจารย์นำไพบอกว่ามันเกิดข้อเข่าอักเสบขึ้นมา ในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาก็คือว่า คนที่มีปัญหาข้อเสื่อมข้ออักเสบเนี่ย เม็ดเลือดขาวจะหลั่งสารสามตัวเยอะเกินไปนะสารสามตัวที่เยอะเกินไปก็คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา interleukin หก interleukin สิบเจ็ด สารสามตัวเนี่ยมันทำให้เกิดอาการอักเสบใช่ไหมอาจารย์พออักเสบแล้วมันก็ปวดเพราะหน้าที่ของเราก็คือ สูตรของเราจะต้องทำหน้าที่หลั่งสารสามตัวนี้ลงมาครับ
อืม
ในการทดสอบ แคปซูลของเรานะกับ อาสาสมัครเมื่อเปรียบเทียบกับอาสาสมัครที่กินแคปซูลเปรียบเทียบคือแคปซูลแป้ง ก็จะพบว่าตัวแรกคือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา ซึ่งเป็นตัวสำคัญมากเลยที่ทำให้เกิดการอักเสบนี่นะครับลดลงมา จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สิบห้า จากการใช้เช้า สอง แคปซูลเย็น สอง แคปซูลนะครับ
ค่ะ
interleukin หก ซึ่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งสำคัญมากก็ลดลงไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวสุดท้าย อันนี้ตัวสำคัญคือ interleukin สิบเจ็ด นะครับซึ่งถ้าหากว่ามีมากเกินไปทำให้เกิดการอักเสบรุนแรงก็พบว่ามันหลั่งเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดไปครึ่งหนึ่งเลย
อืมคือลดลงไปทุกตัวเลย
จาก ใช่สารสามตัวที่มีปัญหาเนี่ย
ค่ะ
ลดลงไปชัดเจนมาก เมื่อเป็นเช่นนี้ เราก็มั่นใจละ ต้นเหตุ ของ ปัญหาการอักเสบมันลดลงเพราะอาการย่อมจะดีขึ้นได้แน่นอน
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาเราก็ก็ยินดีมากว่าเราก็ได้ช่วยคนจำนวนมากนะฮะจากที่ทุกข์ทุกทรมานน้อยๆก็มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นที่ทุกทรมานมากๆขนาดเดินไม่ได้แล้วนะครับก็สามารถจะเดินได้ปัจจุบันนี้ก็มากระโดด
ค่ะอาจารย์คะแล้วอย่างในกรณีบางบางรายที่ต้องเปลี่ยนข้ออย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วเลือกที่จะมาใช้งานวิจัยของอาจารย์แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยคือไม่ต้องทำการเปลี่ยนแล้ว
ครับซึ่งตรงนี้จริงๆปลา เราก็ไม่กล้าที่จะบอกว่าคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอกนะ
ค่ะ
แต่มีคนทำอย่างนั้นเองนะครับคือเขากำหนดแล้วล่ะจะเข้าไปผ่าเข่าเพราะว่า มันเดินไม่ไหวแล้วนะครับก็เข้ามาฟังการบรรยายของเภสัชกรของเภสัชกรของเรา
ค่ะ
แล้วเขาก็ไปใช้ของเขาเองนะครับภายในไม่กี่วันเขาก็เดินเข้ามาให้ดู
อืม
นะ สิ่งที่แปลกใจที่สุดก็คือว่า สี่ปีห้าปีผ่านไปเขาก็ยังไม่ได้ไปผ่าเข่าอยู่ดี
อืมค่ะ
นะเขาก็ใช้ของของเราต่อเนื่องไประยะหนึ่งแล้วก็ใช้ลดลงมานะครับสาเหตุที่เป็นตรงนี้นะอาจารย์กำไพกับผมก็แปลกใจแล้วเราก็ไปดูว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น แล้วเราก็พบว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าสารที่สกัดมาได้จากมังคุดก็ดีงาดำก็ดีถั่วเหลืองก็ดีฝรั่งบก ต่างก็มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อน ซึ่งเราเรียกว่าคอลลาเจนนะฮะ
อืม ค่ะ
เมื่อ มวลกระดูกซึ่งมันหายไป แล้วทำให้กระดูกสองชิ้นมันบดกัน
อืม
มันมีการสร้างเพิ่มขึ้นมาทันทีที่เราใช้ ในการลดอาการอักเสบมันก็มีกระบวนการสร้างขึ้นมาด้วย
อืม
พอใช้ไปนานๆเข้านานเข้าอาการอักเสบหายไปมวลกระดูกก็สร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
ฟองน้ำมันกลับมาอีกที
อ๋อค่ะ
นะฟองน้ำกลับมาอีกที
ก็เหมือนกับคนที่เขาเปลี่ยนเข่าเขาก็มาเสริมสร้างฟองน้ำใหม่ขึ้นมาอันนี้ก็เหมือนกับร่างกายสร้างขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ
ครับ ครับ ทีนี้เราพูดถึงว่า คำถามที่คนจะเข้ามา
ค่ะ
มันดีขนาดนั้นแล้วใช้ต่อเนื่องมีปัญหาไหม
อาค่ะ
เราก็บอกว่าไม่ต้องใช้ต่อเนื่องหรอกใช้ดีขึ้นเราก็ลดขนาดคนใช้ลงแต่ว่าเมื่อเราไม่มีการอักเสบแล้ว
อืม
ต้องจับต้องระลึกถึงเมื่อว่าเราเนี่ยเราเลยวัยรุ่นวัยรุ่นไปแล้วโอกาสที่จะมีการสร้างมวลกระดูกเกิดขึ้นตลอดเวลาไม่มี
ค่ะ
มีแต่เสื่อมลงเสื่อมลงทุกครั้งเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเมื่อเราเอ่อ เสื่อมไปอีกทีเรามีการเสื่อมเพิ่มขึ้นเราต้องมีการสร้างขึ้นตลอดเวลา เราก็บอกว่าโอเคเปลี่ยนวิธีการนะสร้างเฉพาะมวลกระดูกแต่ไม่ต้องลดอาการอักเสบเพราะมันมีการอักเสบแล้วเราก็จะมีสูตรที่ให้ไปสร้างมวลกระดูกต่อขณะเดียวกันไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วยนะครับ
อืม
ด้วยวิธีการตรงนี้ สิ่งที่เราทำก็จึงได้ปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียงใช้ในระยะยาวต่อเนื่องได้ คำถามก็คือว่า แล้วตัวอื่นๆที่ใช้อยู่เนี่ยไม่มีก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันเหรอเมื่อกี้เราพูดถึงกลูโคซามีน
ค่ะ
ผมก็ต้องเรียนว่าผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาจนกระทั่งมี แพทย์แพทย์นะฮะก็มาเล่าให้ฟังว่า เคยใช้เนี่ยมาไอ้กลูโคซามีนเนี่ยมาห้าปีแล้วทั้งสามีและภรรยาเป็นแพทย์ด้วยกันทั้งคู่
ค่ะ
แล้วก็ถามผมว่า มีโอกาสทำให้เป็นเบาหวานไหม นะ
อืม
เคยอ่านผ่านมานะครับก็ได้ไปค้นแล้วก็ก็ค้นพบแน่นอนครับคนที่มีโอกาสที่เป็นเบาหวานนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งอาการที่
คะ
ค่ะ
เพราะว่ามีรายงานจากแพทย์จากต่างประเทศมาเหมือนกันนะคะ ว่าเวลาเขาทดสอบการใช้เนี่ยนะคะ ระหว่างกลูโคซามีนกับคนที่ไม่ได้ใช้เนี่ย
ค่ะ
ปัญหาข้อเข่าเนี่ยคือไม่ต่างกันเลย
อืม
เพราะฉะนั้น ตอนนี้ เราข้าราชการก็เลยเบิกกลูโคซามีนไม่ได้เพราะถือว่า คือเวลาอ่านงานวิจัยแล้วมันไม่ค่อยแตกต่างกับกลุ่มที่เราใช้ยาหลอกนะฮะและอีกปัญหาหนึ่งที่เราพบตามมาก็คือว่า
ค่ะ
มีปัญหาต้อหินเกิดขึ้น
อ๋อ
ซึ่งสาเหตุจริงๆเราก็ยังไม่รู้อะนะคะแต่ว่าก็มีหลายท่านที่กินกลูโคซามีนซัลเฟตมาเป็นเวลานานเนี่ยพบว่าความดันในลูกตาสูงขึ้น
ค่ะ อืม
นะคะ
มันไม่ได้รุน
บางอย่างเนี่ยถ้าตับไตทำงานดี
ค่ะ
ก็จะไม่เป็นไรมันอาจจะเกิดสำหรับคนที่
อืม
การ ทำลายยาหรือการขับยาออกไปไม่ค่อยดี
ครับ
อืม
แต่เมื่อตะกี้นี้ที่ผมพูดว่ามีโอกาสที่ทำให้เกิดเป็นเบาหวานนี่นะฮะ
ค่ะ
ก็เฉพาะกลุ่มที่มีโอกาสเป็นเบาหวาน ที่ดื้อต่ออินซูลิน
อืม
นะแค่เท่านั้นเอง
ค่ะ
คนที่ ไม่ได้มีโอกาสไม่มีแนวโน้มที่จะเป็นอย่างนี้ก็แค่จะไม่มีปัญหาใดๆครับ
อืม ค่ะ แต่ว่างานวิจัยของอาจารย์เนี่ยแน่ๆเลยก็คือไม่มีผลข้างเคียง เพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ
ครับ ทีนี้ไอการสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยเราก็สกัดเฉพาะไอ้ส่วนที่มันทำงานกับเม็ดเลือดขาวเนาะ
ค่ะ
รู้แล้วว่ามันปลอดภัยแต่มาผสมกันอะมันเสริมฤทธิ์กันเราบอกมันเสริมประสิทธิภาพกันแล้วไอ้ฤทธิ์มันอะพิษมันจะเสริมประสิทธิภาพกันไหมล่ะ เราก็มีการทดสอบให้กินระยะสั้นระยะยาวจำนวนมากจำนวนน้อยแล้วก็สรุปนะครับ
อืม
ว่าไม่มีผลข้างเคียงใดๆอาจารย์ท่านหนึ่ง
อ๋อ
สงสัยว่ามันไม่จริงมีจริงหรือทดสอบแม้กระทั่งว่ากินเข้าไปแล้วทำให้ รูปรูปเชฟเนี่ยสันฐานของเม็ดเลือดเนี่ยมันแตกต่างกับหรือไปหรือไม่ก็พบว่าไม่มีเลยเพราะฉะนั้นสรุปจากตรงนี้ก็คือว่า
ค่ะ อืม
ในขณะที่เราให้ใช้เนี่ยระยะ